เอ้าวสวัสดีพี <whales laus> ่น well, nah ้องวันน <Norwegian mushroom> <ially> ี possono, ้ผ้าห้าของพอนไซ่ใ <OUGH> ส่บอเคาะเนาะมาอัดเพลงเพลงใหม่พี่น้องลาชุดเลยวันนี้ฝากติดตามเพื่อนเพือพี่น้องด้อทางห้องอัดจากแสงไฟห้องตอนนี้ก็กำลังบอมกันอยู่ขอเอาลีกี้ขาโตกันพันวา มองไมได้กนอารมณ์เทียว่ชิมามันไี้กินข้าวก่อนให้กินให้นี่กินอ้ามียังฝากบอกทีเอฟซีข้นนี้ฝากกดไลกดแชร์ติดตามเลยด้วยสว้ยเป็นกำลังใจให้เลยด้วยน้องน้องน้องไม่เนาะเป็นเมนูน่เอ็มเลยครับ เอ็มเอ็มแล้วกัะแง่ว่างในึงก็บีบุญไปครับเบื่องของอาจารย์เพื่นกรุดาทายด้วยจานเนี่ของอาจารย์แสงไฟดุกเสาเซาจารย์ของอาจารย์ ทำกระดูกันใส่เลยนะฮะนอนีอวันใหญ่กระดูกจเนี่เนอบยนีย่างสิเปลี่ยนนะยังมาเบื้อเนาะผัวตัดเพลงตีเละเปลี่ยนเต็งหองเลยเนี่ยยังมาหลับกูหอยมาห้องกันห้องย่ห้อองมีห้องัจหนเสียงคือบวบหายว่ะ เออตอนแรกไปบัวซีหอมซิผ้าไปกินตอนพวสองเพ่นจะหายพอหอมเพ่งบ่มบ่มมันใส่ตอนแรกนี่พาไปเด้อกินได้ยี่บะปลาหมึกไะกินเพื่นเนาะถ้ากันไปนั่งที่นี่โอ้บรรยากาศเขาอีเดียวจุดท่นี้มันนี่บระเดี๋ยวอากาศดี โอ้มีสว่วนของใหม่อย่างใครตรงไหนตรงหน้านอา่น้ินองใเบิ่งกทราบเป็นเขาของอาดพี่นองนักของก็ร่งบอบมีตอนนี้ทางอาจารย์ของอาดเพิ่งก็ร่ง กินเขาสวยอ่ะขับบรรยการทอง,ทงสอบตอนนี้เนะอาหน้า่ไหนห้องหาง <c oughs> เงินที่ไหนหางเงินูเด่นใดจะสุขใจถอยหัวบา้านห้ามาอยู่บ,าบา้านเป็นเมืองเขาต้องปอดเอาห้อ ขายเส้นต้องจากบ้านหน้าหันหน้าเข้าสูดให้แลยแก้นขอบหัวถูกอย่างขากแ้นต้องจากแดนเข้ามาขาย สโซเข้าทางให้พ่อได้จ้างผู้พันใจดีให้พันเมตตาปานีมีงานดีๆให้เห็นให้ทางแม่ของพ่อห่วงใหญ่อเติมแห่งใจสู่เด้อบักາำเรียกงานจ้านั้นให้ทำเราต้องเห็นตามພพ່ນนจึง นอยู่ด้วยความขยันแต่คำสั่งงานต้องทำงานแข่งขันเวลาได้เงินฝากเมื่อพอได้จุนเจือขอบหัวเยียวยาหกหมื่นสิบสี่เมษาลูกสีลางาน มาด่าเราเยาต้องเรต้องฟันมันจะั่นมันจะด่างมันจะด่างดูดห้เลย แม่คอยห่วงใยขอเติมแห่งใจสู่เดินบังคำเมียกานเจ้านายให้ทำลูกต้องเหตุตามเพิ่นจึงหาหนักเ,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 เอาเบาสู้ทนอยู่ด้วยความขายันผู่ได้ยินแต่คำสั่งงานต้องทำงานแข่งขัน ได้เงินฝากเมือ่อพอได้จุนเจอือขอบหัวเยียวยาพอดมือสิบสีเ่เมษาลูกสีลางานมือ พยายามหอะใหมายมันตื่นเต้นหน้าบ่ตรงสันหอมแบบธรรมศาสตร์แล้วนะครับ เรมันก็จะหลอบอนึงก็จะได้มันดุนนก,กันลงอ่ะ,ะพบกันตอนอานน้ำมะเดาพี่น้อง